สวัสดีครับ วันนี้ผม
ผมจะมารีวิว
ผมจะมารีวิวมอดอะไร
มอดปืน
มอดปืนกันนะครับ ดูนะครับ มอดปืนจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะให้ลองทดลองดู มันจะรู้ว่าคืออะไร นี่นิยมลองทดลองดู ผมไม่นี่นะครับ ผมจะย่อตัวเพื่ออะไรนะครับ
ผมจะมาทดลอง ผมจะมาทดลองปืนนะครับ บอกงี้
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะมาลองทดลองไอ้นี่ดูครับ
ปืน ปืน
ลองทดลองปืนนี่นะครับ ดูนะฮะ ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะ นี่นะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ดูนะครับ
โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ นี่ครับ
ผมอันนี้นะครับ ดูนะครับ
ไม่ต้องบิน แล้วแทนไม่ต้องบินนี่
ดูสิครับ ผมดูสิครับ
แทนไม่ต้องบิน แทนไม่ต้องบิน
ดู
แทนไม่ต้องบิน ปล่อย ปล่อยไปเลย แล้วก็กดยิง เห็นไหมครับ มันจะบินให้เลยนะครับ
ใช่นะครับ
แล้วก็ลง
บินได้เลย
แล้วเราก็กดไอ้เนี่ย กดนั่นน่ะ ชู
จิ้ว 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 จิ้ว
โอเคนะครับ นี่นะครับ วิธี
นี่นะครับ ดูนะครับ ดู
แล้วก็ยิง ยิง
เออ
เดี๋ยว โอเคนะครับ เรามาต่อกันนะครับ น้องผมรีวิวไม่ได้เรื่องนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมจะรีวิวแทนนะครับ โอเคนะครับ โอเค ชูด ชูด เฮ้ย เวลาตกพื้นโคตรเท่อะ ดู เนี่ย แทนดูเวลาตกพื้นโคตรเท่อะ ดูนะ ครับ โอเคนะ แค่นี้นะครับ
ไม่ได้ฉีดยาเก็บเงาะ